ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องความสุขพารวยครับ ครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ แอดความสุขกะสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนา ชุดสรุปเนาะครับเนาะ ของงวดประจำวันที่ 5 เดือน 12 ปี 2566 ครับ แต่ว่าก่อนเฮาจะไปเบิ่งงวดประจำวันที่ 5 เนาะครับเนาะ เฮากะมาสรุปผลงวดประจำวันที่ 1 กันก่อนนะครับ งวดล่าสุดนั่นเองเนาะครับเนาะ ว่าแนวทางที่แอดให้ไปมันเข้าหรือหลุดนะครับ ครับ แต่ว่าก่อนเฮาจะไปสรุปเนาะครับเนาะ เฮากลับมาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะครับเนาะ คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เป็นเพียงสถิติตัวเลข เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ชมเพื่อความบันเทิง ครับ ในเมื่อเฮาฟังคำเตือนกันแล้วเนาะครับเนาะ เฮากลับมาเบิ่งกันเลยนะครับว่าผลที่ออกมาของงวดประจำวันที่ 1 จะเป็นตัวใด นี่เลยเนาะครับเนาะ 59 24 99 ส่วนเลขล่างก็ 59 กับ 24 ครับ สำหรับงวดประจำวันที่ 1 แอดกะเจาะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เข้า 24 เนาะครับเนาะ เลขล่างนะครับ ตรงๆ เลยเนาะครับเนาะ แต่ว่ามาเป็นชุดกันนะครับ สายวิ่งสายรูดกะมา 4 เนาะครับเนาะ แอดให้ไป 3 กับ 4 กะมา 4 เต็มๆ เลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC นำเนาะครับเนาะ ที่ตามชุดสรุปงวดประจำวันที่ 1 นะครับ เฮากลับมาตามกันต่อเนาะครับเนาะ ของงวดประจำวันที่ 5 นะครับ ว่าแอดจะได้ตัวใดมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC กันเนาะครับเนาะ จากวันที่ 4 เนาะครับเนาะ เลื่อนมาเป็นวันที่ 5 นะครับ หวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ นี่เลยสำหรับตัวเลขในตารางกำลังวันนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรการคำนวณเนาะครับเนาะ แอดความสุขกะคำนวณมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ได้เบิ่งกันเลยนะครับ มี 4 5 6 2 3 แล้วก็ 1 เนาะครับเนาะ สามารถจับวนกันได้เลยนะครับ เฮามาเบิ่งสายวิ่งรูดกันเนาะครับเนาะ สายวิ่งรูดก็ 4 กับ 5 เด้อครับเด้อ หลัก 4 หลัก 5 เนาะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 5 ส่วนชุดเด่นเนาะครับเนาะ 42 43 52 53 แล้วก็ 44 45 ครับ เฮาก็มาเบิ่งชุดกันกันเนาะครับเนาะ ชุดกันก็ 04 05 64 65 84 แล้วก็ 85 เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 5 สำหรับชุดสรุปหวยลาวพัฒนา กะจั่งใดก็ขอฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ไว้นำนะครับ จะเข้าต่อเนื่องบ่เนาะครับเนาะ เฮากะมาลุ้นไปพร้อมๆ กันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC โชคดีเนาะครับเนาะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ